กราบสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกเพศทุกวัยด้วยนะครับผมอยู่กับเราสองพ่อลูกเหมือนเดิม <laughs> วันนี้เราจะไปไอทีกันนะครับ จะเอาตังเก็บของเราไปฝาก ตังเหรียญที่เราเก็บเก็บไว้ที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ใช้ตังเหรียญ ตังเหรียญเราก็เลยจะเก็บไว้ มันเยอะจนลิ้นชักพังนะครับ มันหนักมาก วันนี้ก็เลยจะเอาไปฝากธนาคารไว้ ประเด็นไม่ใช่อะไรหรอก เงินหมดนะครับผมสถานการณ์โควิดตอนนี้ย่ำแย่มาก ตังหมด ก็เลยเออนับตังเหรียญไปฝากธนาคารดีกว่า เอาไว้มาใช้ ประจวบเหมาะตรงที่ลิ้นชักมันหนักจนพังพอดีเลย ก็เลยเอาไปฝากดีกว่า วันนี้ก็จะมาดูว่าตังเหรียญน้ำหนักสามสิบกิโลนะครับ มันจะมีตังอยู่ในนั้นกี่บาทนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นตังเหรียญนะครับ ตังแบงค์น้อยมาก วันนี้หมาน้อยก็ตื่นเช้าเช้า เมื่อคืนนางนอนประมาณเที่ยงคืน ตื่นเจ็ดโมงเช้า น้อง Puti ตื่นผมยังไม่ได้นอนเลย ครับ ดัก ดักอยู่ข้างหลังลูก ดักอยู่ข้างหลัง นางหาหมอนปิดนาง หมอนปิดนางไม่อยู่ ผมเอาไว้ข้างหลังรถ ไม่อยู่ลูกดักไม่อยู่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ไอ ที Square แล้วนะครับ นี่อันนี้คือตังของเรานะครับ หนักมาก ผมชั่งได้สามสิบกว่าโล ไป เออ เออ ไป เราจะฝากตังของธนาคารออมสิน ผมเปิดบัญชีเพื่อ Puti ไว้ธนาคารออมสินนะครับ ตังเก็บก็ไม่ได้เยอะหรอก เก็บนิดๆหน่อยๆ เหลือใช้ก็เก็บ
ทำไมครับ
เอาเงินมาฝากครับ แต่มันเป็นตังเหรียญนะครับพี่
เหรียญตัวนี้งดก่อนนะ
งดค่ะ งดรับค่ะ
อ๋อ งดรับเงินเหรียญเลยเปล่า
ช่วงนี้
ธนาคารอื่นเขาก็ไม่รับใช่ไหม
ลองไปไทยพาณิชย์ก่อน
ธนาคารออมสินไม่รับเงินเหรียญตอนนี้ ก็บอกให้ไปแลกแบงก์มาก่อน เมื่อกี้เราไปถามวัตสันมาวัตสันก็ไม่รับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไทยพาณิชย์ พี่ครับที่นี่รับฝากเงินเหรียญไหมพี่
เหรียญตอนนี้
ครับ
รับฝากไม่เกินห้าสิบเหรียญครับ
ไม่เกินห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบใช่ครับ
ไม่พอ สรุปแล้วไม่มีธนาคารไหนรับเลย ครับ โอ้โห ต้องหิ้วกลับใช่ไหมเรา แขนชาหมดแล้วเนี่ย หนักมาก ครับ เออ นั่งพักก่อน เหนื่อยเหนื่อยลูก อ่ะ นั่งพักก่อน อ่ะ อืม ให้ลูกรอๆดิ เฮ้ย ไหน Puti ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวาน เออ เก่งมาก ครับ
ลองเอาไปให้ไอ้นี่ไหมลองเอาไปฝากเซเว่นข้างล่างก่อนไหมมันมีเซเว่นนะปกติพวกเซเว่นเขาจะมาขอแลก
อ๋อ
มันจะมีเซเว่นอยู่ตรงเนี้ยค่ะลงบันไดเลื่อนไปก็จะเจอ
ลงมาเลยข้างล่างอ่ะ ได้ครับผม ขอบคุณครับ ไป ไปดูเซเว่นข้างล่าง อ่าลงครับลงไปเลย หนึ่งสองสามฮึบเออเก่งมาก อ่าพร้อมยังหนึ่งสองสามเดินเออเก่งมาก ตู้คีบตุ๊กตา ไม่มีตุ๊กตาแล้ว เนี่ยมันไม่มีลูกไม่มีตุ๊กตาแล้ว โอ้ no หมดแล้วลูกไป มา สวัสดีครับ เดี๋ยวให้กินลูกแลกตังก่อนแลกตังก่อนครับ
เอาเหรียญห้ากับเหรียญบาทได้ไหมจ๊ะลูก เหรียญสิบหนูมีเยอะแล้ว
ได้ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ไม่ต้อง
ไหนอะไรหนูกลัว กลัว อ๋อกลัวอะไร โอ้กลัวหมี มามาเดินมาทางนี้ทางนี้ก็ได้ครับ อะไร <laughs> กลัวหุ่นยนต์ กลัวไปหมดเลยเว้ยหุ่นยนต์ ไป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  อ๋อเอาเจอตู้หมุนอีกแล้ว อ่าหมุนอีกหมุนหมุนอีก อ่าหมุน เออหมุนอีก นี่เอาเปิดดู โอ้ย ได้อะไรเนี่ยได้นก Puti ไปไปแลกเหรียญกันต่อเมื่อกี้เซเว่นเขารับแลกไม่หมด
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะ หลักๆวันนี้ที่มาตามหาก็คือค่าข้าวแล้วก็ค่ายารักษาพยาบาลพี่อยากช่วยเท่าไหร่ก็ได้นะคะอยากลองขอโอกาสดูนะคะพอดียืนตั้งแต่เช้ามาวันแรกเลยพี่ไม่มีคนช่วยเลยอยาก
อ๋อ ว่า ผมก็เพิ่งทุบกระปุกมาหาแลกเหรียญเหมือนกันหาตั้งเหรียญ
พี่จะเป็นเงินสดหรือเป็นเงินโอนเข้าโครงการก็ได้นะคะ
ไม่มีมีแต่ตังเหรียญเต็มกระเป๋าเนี่ยรับไหม
อันนี้ ตั้งเหรียญก็ได้นะพี่หนูเอาไปแลกได้นะใช่อยากลองขอโอกาสพี่ชัยดูได้ไหมคะของเราจะเป็นการช่วยแบบวันต่อวันนะคะพี่ก็คือสมมติพี่ช่วยวันนี้
<laughs> เหรอ อุ้ย อืม
เงินก็ถึงมือน้องๆเลยตอนเย็นนะคะ
ได้ครับได้ครับ
พี่อยากช่วยเท่าไหร่ดีคะ
ผมให้ห้าร้อยก็แล้วกันนะครับ
ได้ขอบคุณมากเลยนะคะอันนี้พี่จะรับเสื้อเป็นไซส์อะไรดีคะมี
ครับผม
M L X L มี
อ๋อ ห้าร้อยก็ได้เสื้อป่ะพี่
ใช่ค่ะถ้าห้าร้อยก็คือได้เสื้อ
อืม <laughs> ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณนะ
ไป กระเป๋าเราเบาไปอีกห้าร้อยเอาเหรียญบาทให้ไปหมดเลย เล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้ครับโนโน อ่าได้อีกทีนึงแล้ว Puti เอาเป็นเหรียญอะไรครับ เหรียญห้าเหรียญสองบาท
เออเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญบาทค่ะเหรียญสองบาทไม่เอา
อ๋อ ขอบคุณครับ ไป มีคนงอแง วิ่งชนขอบโต๊ะร้านค้า เดินไม่เป็นเลย แลกหมดแล้ว แลกตังค์หมดแล้ว เราก็จะเอาตังค์ไปฝาก ตอนนี้เราก็อยู่หน้าธนาคารออมสินอีกรอบ อันนี้คือตังค์ทั้งหมดที่เราแลกมานะครับ อีกจำนวนนึงเป็นเหรียญสองบาทนะครับ ร้านค้าเขาไม่ค่อยรับ ครับ ไม่อุ้มหรอกนี่ เข้าธนาคารใกล้ๆนี่ ไม่อุ้มครับ ฝากเงินครับ อันนี้ตังค์ป้าป้านะป้าป้าเก็บให้หนูนะ ถ้าเกิดตังค์ป้าป้าหมดป้าป้ายืมเอามาใช้ก่อนนะ เข้าใจไหมลูก
เชิญหมายเลข เอ ศูนย์ ห้า แปด ที่ช่อง สอง ค่ะ
ฝากเงินครับ ครับ ตอนนี้ก็ฝากเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้คือยอดเงินเหรียญที่ฝากให้หมดทั้งหมดในวันนี้ สองหมื่นสองร้อย บาทนะครับผม ช่วงนี้ธนาคารเขาไม่ค่อยรับเงินเหรียญ ร้านค้าเขาก็ไม่ค่อยรับเพราะเขาขายไม่ค่อยดี นึกว่าจะไม่ได้ฝากกันแล้ววันนี้ ครับ บึ้มบึ้มบึ้ม ไปไปละ บ๊ายบาย ครับ บ๊ายบาย อ่ะ ปีมปีม ปีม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 